สวัสดีครับ คุณครูที่อยู่ปลายทางแล้วก็นักเรียนที่กำลังติดตามชมรายการของสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมของโรงเรียนวังไกลกังวลอยู่ในขณะนี้นะครับ ครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกของปี 2555 นะครับ แล้วก็เป็นสัปดาห์แรกอังคารแรกของเดือนนะครับ ที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ในเรื่องราวเกี่ยวกับ ทัศนศิลป์นะครับ ในเรื่องราวของศิลปะในด้านต่างๆนะครับ ก็เด็กๆหลายคนก็ได้เรียนรู้ในสิ่งที่แปลกใหม่ แล้วก็ได้มีการทดลองแล้วก็ในการสร้างชิ้นผลงานศิลปะด้วยนะครับ วันนี้เรื่องราวของ สีสันทัศนศิลป์นะครับ ก็จะเป็นตอนอุปกรณ์การวาดภาพระบายสี อุปกรณ์วาดภาพระบายสีนะครับ ก็จะมีอยู่หลายอย่างหลายชนิด วันนี้สิ่งที่ให้เด็กนักเรียนเตรียมมาก็คือ ดินสอกระดาษ A4 และเดี๋ยวจะมีการฝึกนะครับในเรื่องของการใช้ นะครับ บางคนมีอุปกรณ์อยู่ในมือแต่ไม่รู้ว่าใช้ยังไงก็มีเคยมีไหมลูกเคยมีไหม บางคนได้อุปกรณ์ระบายสีมาเอ้นี่เขาใช้ยังไงเอามาเป่าหรือเอามากัดเล่น เอามาแทะเล่นอะไรก็มี เอ๊ะมันเกี่ยวกันไหมลูกไม่เกี่ยวกันเลยนะเรียกว่าเกี่ยวกันนะครับ แล้ววันนี้นะครับ เด็กๆก็จะได้รู้จักว่าอุปกรณ์ในการวาดภาพระบายสีนั้นมีกี่ชนิด มีกี่อย่างใช้อย่างไร จับ ดินสออย่างไรให้ถูกต้องระบายสีอย่างไรให้ถูกต้อง วันนี้จะให้ดูหลายขั้นตอนว่าแต่ว่ามีดินสอสีไหมลูกมีไหม แล้วลูกมีแต่สีชอล์กใช่ไหมสงสัยดินสอสีคุณทัศน์จะอยู่ในนั้นเดี๋ยวค่อยหยิบออกมานะ <coughs> นะครับวันนี้มา ดูในช่วงของภาพยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นี้นะครับ แล้วก็แจ้งให้กับเด็กๆที่ส่งผลงานเข้ามาและได้รับคัดเลือกให้เป็นภาพยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ เมื่อวานนี้นะครับ คุณครูนิทัศน์ส่งเกียรติบัตรไปให้แล้วนะครับ คิดว่าน่าจะถึง นะครับ ส่งลงทะเบียนไปด้วยน่าจะถึงก่อนวันเด็กนะครับ คิดว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะเริ่มได้รับแล้วนะครับ ในแต่ละจังหวัดนะครับ ก็ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงใครที่จะส่งภาพยอดเยี่ยมมาประจำสัปดาห์นี้นะครับ ก็ หมดเขตละไปรอส่งใหม่ได้ในเทอมหน้าก็คือเดือนพฤษภาคมเดือน มิถุนายนเป็นต้นไปก็จะให้เริ่มส่งเข้ามาอีกแล้วก็จะมีคณะกรรมการคัดเลือกกับรูปแบบรายการใหม่ของสีสันทัศนศิลป์นะครับก็จะมีภาพที่ดูแล้ว นะครับยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ วันนี้ภาพยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ครับไปดูกันก่อนครับก่อนที่จะไปเรียนอันนี้เป็นภาพที่สวยงามนะครับเป็นภาพวาดภาพเล่าเรื่องนะครับขอบใจมากลูก วาดภาพเล่าเรื่องนะครับเป็นผลงานของเด็กหญิงปิยวรรณแสงอินนะครับอันนี้เขาก็จะเขียนเรื่องเริ่มตั้งแต่เรื่องน้ำท่วมนะครับเห็นไหมลูกน้ำท่วมบ้านลอยอยู่ในน้ำนะครับต้องมาต่อแพเห็นไหมครับ อันนี้เขาเขียนแพแล้วก็สาเหตุมาจากอะไรครับสาเหตุมาจากการตัดไม้ทำลายป่าและน้ำก็ไหลท่วมเข้ามานะครับอันนี้เป็นของเด็กหญิงปิยวรรณแสงอินจากโรงเรียนวัดโพนฤมิตรอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีครับ อีกหนึ่งภาพครับอันนี้ภาพนี้เป็นภาพที่คณะกรรมการบอกว่าการระบายสีไม้นั้นสวยงามมากนะครับจากคณะกรรมการคัดเลือกทั้งหมด4ท่านด้วยกัน นะครับก็ได้บอกว่าการวางองค์ประกอบของภาพสวยงามมากแล้วก็รวมไปถึง ผีเสื้อเขาบอกเขียนดูแล้วแบบมีชีวิตชีวาเหมือนกับผีเสื้อบินมาเกาะกับดอกไม้จริงๆนี่ผีเสื้ออีกตัวนะเห็นไหมลูกเห็นผีเสื้ออีกตัวไหมลูก ผีเสื้อนะลูกนะนี่ก็ผีเสื้อผีเสื้อผีเสื้อและอันนี้ปีศาจอยู่นี่ลูกออกปีศาจไม่มีลูกแต่ผีเสื้อนะครับเป็นผลงานของเด็กหญิงพรณภาใจน้อยนะครับสงสัยเป็นคนขี้ใจน้อยนะครับก็อยู่ที่โรงเรียนนู้นโอ้โหโรงเรียนอยู่ไกลมากครับวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นผลงานสีชอล์กนะครับเขียนแล้วมีมิติมากดูแล้วแบบโอ้โหโดยเฉพาะตรงนี้ คณะกรรมการบอกว่าเขียนสวยงามมากการจัดองค์ประกอบภาพลงตัวเป๊ะเลยเป็นผลงานของเด็กหญิงพุทธชาติชัยศรีนะครับเป็นเทคนิคสีชอล์ก อยู่ที่โรงเรียนบ้านนาเยียตำบลนายมอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับและนี่ก็คือภาพยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นี้ครับวันอังคารที่10 มกราคมครับเอาตบมือหน่อยครับ แล้ววันนี้นะครับมอบเกียรติบัตร โอ้โหวันนี้ลิ้นมันพันกันลูกนะครับมอบเกียรติบัตรนะครับให้กับเด็กหญิงพรณภาใจน้อยนะครับที่ได้รับคัดเลือกในช่วงของภาพยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นะครับให้ดูภาพนี้นะครับ มารับตรงนี้เลยครับอ้าวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเรากองอ้าวตบมือเพื่อนๆหน่อยครับ อันนี้ภาพคืนเลยนะลูกนะขอบใจลูก ผ่านพ้นกันไปนะครับสำหรับช่วงของภาพยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นะครับก็วันนี้ก็รับเกียรติบัตรกันไปแล้วคุณครูที่ท่านก็จัดส่งเกียรติบัตรไปให้แล้วก็คงจะถึงในช่วงของก่อนที่จะถึงวันเด็กนะครับ เอาละครับตอนนี้มาดูตรงนี้นะครับที่กล้องตัวเล็กกันนะครับว่าคุณครูนิทัศน์จะเริ่มสอนเรื่องจากการใช้ดินสอก่อนนะครับว่าเราควรจะทำลักษณะอย่างไรนะครับนี่คือดินสอนะครับเด็กๆมีดินสอไหมครับ มีไหมลูก การวาดภาพนะครับด้วยดินสอนะครับเขียนก่อนเลยนะครับการวาดภาพด้วยดินสอ เอาใหม่เลยลูกนะการวาดภาพด้วยดินสอนะครับ แนวนอนลูกนะครับ อุปกรณ์มี นะครับหนึ่งก็คือ เขียนคำว่าอุปกรณ์ก่อนลูก แล้วก็ขีดเส้นใต้อย่างนี้นะครับมองเห็นไหมลูกเดี๋ยวคุณทัศน์ซูมให้ชัดๆหน่อย มองเห็นไหมครับ นะ อุปกรณ์คือหนึ่งดินสอวาดรูปดินสอด้วยลูก เห็นไหมลูก เขียนรูปดินสอด้วยนะลูกนะ เห็นไหมลูกรูปดินสอ อันนี้ยังลบนะลูกนะยังลบ เห็นไหมครับวาดรูปดินสอด้วย เราจะได้รู้ว่าดินสอนั้นมีรูปร่างลักษณะอย่างไรนะครับ นะครับแล้วก็เขียนว่าหนึ่ง วงกลมไปด้วยลูกดินสอ เห็นไหมครับ การวาดภาพด้วยดินสอนะครับเด็กๆก็คงจะเริ่มต้นจากการฝึกการใช้ดินสอนะครับก็คือการจับ ดินสอที่ถูกต้องนะครับคือหนึ่งต้องจับให้เลยขึ้นมาอย่างนี้บางคนจะจับดินสออย่างนี้ผิดเวลาเขียนอย่างนี้ผิดนะลูกนะการจับแบบนี้เป็นการจับที่ผิดจำไว้นะครับการจับที่ถูกต้องก็คือให้ยาวขึ้นมาจากตรงที่เราเหลาดินสอไว้เห็นไหมลูกและเวลาเราวาดเราก็สามารถเอนดินสอได้ตั้งถ้าตั้งขึ้นก็จะตั้งแบบนี้ถ้าเอนดินสอก็จะเอนลงมาแบบนี้นะครับ ดังนั้นดินสอที่เราใช้นะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ นะครับ ก็จะมีดินสอก็จะมีอยู่หลายรูปแบบดินสอที่ใช้ในการเขียนหนังสือก็คือดินสอ HB ไม่เหมาะในการนำมา ในการวาดภาพนะครับอย่างดินสอชนิดนี้นะครับเป็นดินสอใช้ในการเขียนหนังสือไม่เหมาะกับการนำมาเขียนรูปนะครับอันนี้บอกเด็กๆไว้เลยนะครับส่วนดินสอที่คุณครูนิทัศน์ใช้อยู่ขณะนี้นะครับคือ 2B มองเห็นไหมลูกมองเห็นไหม 2B มองเห็นไหม ตรงนี้ 2B นะครับเขาจะเขียนติดไว้ตรงนี้เลยนะครับแต่ HB เนี่ยนะลูกนะสิ่งสำคัญที่สุดเป็นดินสอที่มีไส้แข็ง นะครับใครที่มือหนักนะครับเวลาวาดภาพไปเนี่ย นะครับจะทำให้ กระดาษเนี่ยเป็นรอย เคยสังเกตบ้างไหมลูกนะครับฉะนั้นดินสอที่ใช้ในการวาดภาพเนี่ย ควรจะเป็นดินสอ 2B หรือ 3B เป็นดินสอที่สำหรับใช้ในการเขียนรูปวาดรูปนะครับอย่างเช่น ภาพ ดูนะครับเดี๋ยวดูการแรงเงานะครับอย่างเช่นภาพภูเขา อันนี้เป็นภาพภูเขานะลูกนะ ภาพภูเขาเรือ นะครับอันนี้เป็นรูปเรือนะครับ อันนี้มีไม้ผูกเรือไว้หน่อยกันเรือลอยหนี ทีนี้การลากเส้นเนี่ยที่เขาเรียกเส้นดินสอ เห็นไหมลูกมองเห็นไหมเส้นดินสอแต่ถ้าเวลาเราจะ ระบาย ดินสอให้จับแบบนี้ลูกเห็นไหมครับ เห็นไหมเขาจะใช้ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ เห็นไหมลูกคีบดินสอไว้อย่างนี้แล้วก็จับไว้อย่างนี้ไอ้ตรงนี้มันก็จะดันอยู่ใน อุ้งมือเรามองเห็นไหมลูก นะครับเช่น สี นะครับการแรงเงาของเส้นดินสอก็จะมีหลายรูปแบบลองเขียนไว้ด้วยนะลูกนะ เช่นน้ำทะเลก็จะต้องเฉียงแบบนี้ เห็นไหมลูก แล้วก็สานเส้นเข้ามาแบบนี้ เห็นไหมครับมองเห็นไหมลูก ดูใหม่ไหมดูใหม่ไหม ดูใหม่ไหมครับ การสานเส้นน้ำทะเลนะครับเส้นน้ำทะเลจะเป็นอย่างนี้ตอนแรกจะมาอย่างนี้เส้นเฉียงนี้ก่อนลูกเบาๆเด็กๆจะสังเกตอ้าวมองไม่เห็นนี่ลูกเด็กๆจะสังเกตลูกตรงนี้เข้มตรงนี้จางเห็นไหมครับลองทำดูด้วยลูกลองทำดูทำเส้นนี้ลูก เดี๋ยวหนูทำเส้นใหม่นี่เลยดีกว่าลูกดูนี่ลูกเส้นนี้ดูให้ดีนะครับ เส้นเฉียง ลองทำดูลูกเสร็จยังลูก เสร็จยังลูกเสร็จยัง ต่อไปเส้นแนวนอนอย่างนี้ลูก เนี่ยเห็นไหมลูก เนี่ยเห็นไหมครับก็คือการสานเส้น เห็นไหมลูกเส้นมันก็จะดูละเอียดและมีมิติแต่ถ้าเป็นลักษณะอีกเส้นหนึ่ง เส้นลักษณะแนวอย่างนี้ลูกดูให้ดีนะครับแนวตั้งนะครับดูครับเด็กๆดูครับเห็นแนวตั้งไหมลูกเห็นไหมครับถูลงมาเห็นไหมครับ แล้วก็ ใส่เส้นแนวนอนนี้อีกเส้นหนึ่งลูกเดี๋ยวทำตามไปเลยนะครับอย่างนี้นะลูก เห็นไหมลูก ตอนนี้ยังอยู่ในเรื่องราวของการวาดภาพด้วยเส้นดินสออยู่นะลูกนะนั่นก็คือหลักการใช้เส้นดินสอเป็นลักษณะอย่างไรนะครับ ตอนนี้ดูให้ดีนะครับ ตอนนี้ดูนะครับเป็นลักษณะของเส้นเฉียงดูให้ดีนะครับ บังคับให้เป็นกรอบสี่เหลี่ยมด้วยนะครับ เห็นไหมลูก วาดตามเลยนะลูกนะ เทียมท่านจันเทียมจันใช่ไหมลูก แทนจันนะลูกนะไม่ใช่แทนจันนะลูกนะ ลาวที่สออยู่เหรอลูก ตอนนี้ดูต่อนะลูกนะ ต่อไปเป็นลักษณะเส้นแบบนี้ดูให้ทันนะลูกนะดูจากจอนู้นเลยนะลูกนะจอนี้จอนู้นดูได้หมดลูกดูนะครับ ลักษณะเป็นเส้นแนวนอนอย่างนี้นะครับ ดูก่อนลูกเดี๋ยวค่อยทำลูกดูนะครับเสร็จแล้วฝนอย่างนี้ลูกแนวตั้ง ทับแนวนอน เห็นไหมลูก นะครับทับแนวนอนเสร็จเป็นเส้นแนวเฉียงมาทับอีกรอบนึงลูก งงไหมลูกงงไหม เส้นจะละเอียดอย่างนี้เห็นไหมลูกมันจะมีเส้นลักษณะเขาเรียกว่าสลับซับซ้อนทำให้ภาพดูสวยงามนะครับ ใช้ครึ่งแผ่นนะลูกนะ ครึ่งแผ่นนะ เดี๋ยวทั้งหมดตั้ง4รายการนะลูกนะใช้อย่างละครึ่งแผ่นถูกไหมลูก ต่อไปนะครับมาดูต่อเมื่อกี้สานเส้นอย่างนี้ไปยังลูกสานไปแล้วใช่ไหม คราวนี้ดูนะครับคราวนี้ดูให้ดีนะครับคราวนี้จะต้องใช้สมาธิอย่างหนักลูกหมุนอย่างนี้ เห็นไหมครับ โค้งเป็นลักษณะเส้นโค้งมองเห็นไหมลูกเห็นไหม เส้นแบบนี้ก็คือการฝึกมือการเน้นเส้นให้เกิดเป็นภาพที่ เป็นลายเส้นที่มีมิตินะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปลักษณะเส้นสั่นนะครับเส้นแบบนี้เป็นลักษณะกึ่งเส้นอิสระ เวลาที่เราระบายรูปภาพลูกเราจะสร้างให้มันเกิดมิติเกิดลักษณะของพื้นผิวเราก็สามารถใช้ ลักษณะการระบายสีได้หลายรูปแบบได้หลายลักษณะลายเส้นเห็นไหมลูก เสร็จยังลูก เอาต่อไปอีกนะลูกนะ เดี๋ยวค่อยเสร็จดินสอสีเราก็จะไปเรียนเรื่องสีไม้กันนะลูกนะ คราวนี้มาดูลูกการลักษณะเขาเรียกว่าการขีดเส้นคู่ดูให้ดีนะครับเดี๋ยวคุณนิทัศน์เอานี้ลง